ครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม ไปครับผม เดี๋ยวพาไปหาเก็บพลูครับผม แม่บ้านมาหาเก็บก่อนแล้วครับผม มือ ตะไคร้ก็หลายครับผม พลูก็งามครับผม พลู พู้นน่ะ เบิ่งดู ครับผม พลูครับผม นั่น แม่บ้านมุดเข้าไปครับผม
ตรงนี้มันมีใบแก่เยอะ
นี่นะครับนะ พลูนะ เป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ย <coughs> เขาเอาไปให้ยายเคี้ยวครับผม ยายเรามักเคี้ยวหมากครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม โอ้ ดอกแคครับผม เต็มเลยพู้นนะ ไม่ได้เข้ามานานครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านยายครับผม มาเก็บใส่แม่บ้านครับผม หลังจากตัดเหล็กเสร็จครับผม ก็มาเก็บพลูให้ยายครับผมเนาะ นี่ ดูครับผม นี่จะเป็นใบแก่ๆ อย่างนี้ก็คือได้ครับผมนี่ ใบอ่อนใบแก่ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับผม เว้าไปซื่อๆ ครับผม เอาอย่างเดียวครับผม เก็บอย่างเดียว
รองจากใบแรกก็คือใบ
อ๋อ รองจากใบแรกก็คือใบแก่เพิ่นว่าครับผม เนาะ เอา พู้นนะ อยู่เทิงๆ พู้นนะ เฮ็ดได้เสียเพิ่นได้อันนี้ บาดนี่ นี่เนาะ เอา หล่นซ้ำครับผม หล่นบ่เก็บครับผม ถือว่าเขาไม่อยากไปด้วยครับผม เด็ดครับผม นี่ ปั๊บ เอ้ย ใบงามแท้วะ งามๆ เลยครับผมนี่ เออ สุดยอด สุดยอด นี่ครับผม ที่ยายเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นนี่ครับผม ใบออกเหลืองๆ ครับผม เพิ่นว่ามันแก่คัก เพิ่นว่ามันละบัดเคี้ยวแซ่บครับ เพิ่นว่าประมาณนี้ พู้นครับผม แม่บ้านหม่นอยู่ห้างผมครับ ผมก็กำลังเก็บกองได้ประมาณนี้ครับผม ยังบ่หลายปานใดครับผม โอ้ ใบงามแท้ บ่ธรรมดา อึบ เอาอย่างเดียวแล้วครับผม พุ้นนะ บ่ได้ปีนขึ้นเอาบ่ครับนี่ <laughs> หักทิ่มอันนี้ ลงมาบ่ครับนี่ บ่ลงครับผม โอ้ ขาดครับ นี่ครับผม ขาดละ ขาดไม่เป็นไร เอาไปหมดครับผม ถ้าต้นไหนขาด ไปครับผม ออกไปหาดูในบ้านครับผม โอ้ โธ่ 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 พุ้นนะครับผม ทางเทิง โอ้ จังได๋บัดนี้สิเอาได้ อึบ
อ้าว ใบอ่อนเนี่ย มันยืนไม่ถึง ไหน
เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ